ว่าสองคนเพียงพอแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนชีวิตประจำวันเรากำลังดี
happy happy มีความสุขแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือสองคนนี้ก็ถือว่ามาไกลเกินกว่าที่เราแบบ
คิดไว้
คิดไว้แล้วก็พยายามกันไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คิดว่าสองคนชายคนหญิงคนนี่คือแบบมีความสุขมากๆแล้วครับ
อะเผื่อปุบปับมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะก็ไม่คิดว่ามีไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันยากมาก
อ่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างลูกๆสองคน
ครับ ไม่ชินเลยอ่ะ
ไม่ชิน
ก่อนหน้านี้เจอพี่เขายังแบบพี่พุฒพี่จุ๋ยอยู่เลย
<laughs> ตอนนี้เป็นคุณพ่อแม่
ตอนนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วครับ ครับผม
ลูกสองคนเป็นไงบ้าง
ก็สนุกนะคะในชีวิตมันก็มีอะไรให้เราทำต่อวันนี่คือจุ๋ยไม่ว่างเลยจริงๆอะแต่ว่าอย่างวันเนี้ยคือก็ต้องรีบตื่นมาตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้านะคะเพื่อมาปั๊มนมก่อนแล้วค่อยมางานเพราะว่างานนี้เป็นงานเช้าปกติงานเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่แต่ว่างานนี้เป็นงานที่แบบอยากมาด้วยใจจริงๆนะคะแล้วตัวเองก็เป็นแบบศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยรวมถึงรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยอ่ะก็เลยเสียสละเวลาในช่วงการนอนในตอนเช้า เพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ต้องแบ่งหน้าที่การดูแลกันยังไงระหว่างสองคน
เรื่องลูกก็จริงแล้วหลักๆก็คือถ้าเป็นเรื่อง โภชนาการเรื่องการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็หลักๆก็จะเป็นคุณแม่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องพาทำกิจกรรมโลดโผนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเราครับแล้วก็คนโตน้องพีเจก็จะหลักๆก็จะเป็นผมเป็นคนที่พาไปทำนู่นนี่นั่นพานอนอะไรอย่างเงี้ยครับคุณจุ๋ยก็จะดูแลคนเล็ก
คนเล็ก
อ่า
ครับ
มันช่วยเตรียมความพร้อมพีเจในการดูแลน้องไว้เยอะมากเลยนะ
หมายถึงว่าพีเจกับน้องสาวเขาใช่ไหมคะเขารักมากตื่นเช้ามาต้องวิ่งเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะตั้งชื่อเล่นน้องคือจริงๆชื่อน้องเจเพิร์ลแต่ว่าก่อนที่จุ๋ยจะท้องอ่ะยังไม่ได้คลอดออกมาเขาบอกว่าน้องชื่อจูจูเราก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อจีนเลยคือชื่อจีนก็ได้อากงตั้งให้ก็คือเจินจูจริงๆมีความหมายแปลว่าไข่มุกจุ๋ยก็เลยได้ชื่อเล่นเอ้ยชื่อจริงน้องด้วยมาเป็นแบบมุกพิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจเจเขาก็จะเรียกจูจู
ใช่ใช่ เออใช่แล้วก็
อ่ะเขาก็แบบว่าตอนเช้าตื่นมาเขาก็จะต้องเข้าไปหอมน้องอะไรเงี้ยเวลาน้องมาเขาก็จะแบบตื่นน้องก็จะแบบเข้าไปกอดเข้าไปหอมเข้าไปสะออนมากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาเอ็นดูอะ
อยากอุ้ม
อะไรอย่างเงี
น้องอะไรเงี้ยแต่จ้ริงๆแล้วคืออุ้มไม่ไหวแต่ว่าก็อยากจะขออุ้มหน่อยอะไรเงี้ยเขาเอ็นดูน้อง่เขามากครับ
ย <laughs> ใช ใช่
ครับ
ในเรื่องของการเลี้ยงสองคนมีความต่างกันไหม
เออจริงๆนิสัยที่มาเลยอะเลี้ยงง่ายทั้งคู่สำหรับจุ๋ยนะเลี้ยงง่ายทั้งคู่คือกินง่ายนอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าของคนเล็กเนี่ยโอเคนมก็อาจจะน้อยกว่าพีเจเพราะพีเจเป็นผู้ชายแล้วก็คนเล็กเนี่ยจุ๋ยแบบ สามารถที่จะฝึกนอนได้เขาก็เลยจะนอนแบบนอนแบบง่ายมากๆง่ายคือว่าพีเจง่ายแล้วอะเจโพง่ายง่ายกว่าอีกอะค่ะแล้วก็พอเป็นผู้หญิงก็จะมี ไม่คือตอนแรกจุ๋ยนึกว่าผู้หญิงอ่ะจะดูเรียบร้อยแต่กลายเป็นว่าผู้หญิงอ่ะโอ้โหดู active มากดูแบบโลดโผนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบว่าชอบให้แบบเหมือนเล่นอะไรแบบ
หวัดเสียวหวัดเสียว
เอ อเออ
คือถ้าพีเจอ่ะเขาก็จะมี DNA ของความเป็นคุณจุ๋ยอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าไป เล่นเครื่องเล่นอย่างเช่นแบบไอ้สไลเดอร์อะไรเงี้ยเตี้ยๆอะไรเงี้ยพอขึ้นไปเขาบอกว่าพีเจกลัวกลัวความสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกสาวเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนแบบชอบอะไรแบบโลดโผนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
เออ
ได้ใครมามากกว่ากัน
ผสมผสมนะผมว่าผสมผสม
ผสมนะผสมเขาก็จะชอบบอกว่าเหมือนเด็ก พีเจได้แม่ เจเพิร์ลหน้าเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยมีหลายคนพูดแบบนี้แต่ว่าบางคนก็บอกว่าดูสองคนนี้เหมือนแฝดกันเลยก็กลายเป็นว่าสองคนนี้ก็หน้าเหมือนกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่จริงๆตอนที่พุฒอะเลี้ยงน้องเจเพิร์ลตอนเด็กๆอะจุ๋ยนึกว่าที่รักนี่ที่รักเลี้ยงพีเจอยู่หรือเปล่าทำไมมันดูภาพมันดูเหมือน flashback เลยอะเหมือนแบบเหมือนหน้าเหมือนกันมากท่าเหมือนกันมาก
ถ้า ถ้าเดิมนั่งที่โซฟาตัวเดิมแต่ว่าเป็นน้องเจเพิร์ลอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเล็กๆผมยังไม่ยาวอ่ะก็ยังบอกว่าตอนป้อนนมอ่ะ
เหมือนมาก
นี่ป้อนพีเจอยู่ปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำรูปอะทำรูปเหมือนแบบเปรียบเทียบกันอะตอนเด็กๆที่เป็นแบเบาะเลยนะแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่หรือว่าญาติๆอะไรเงี้ยทุกคนก็แยกไม่ออกว่าตกลงอันเนี้ยใครแล้วอันนี้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจำไม่ได้แรกๆเลยอะคือเหมือน
ครับ
ด้วยความว่าตอนนี้มีสองคนแล้วทั้งชายและหญิง
กันมาก ค่ะ
ปิดอู่เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออ คิดว่าสองคนเพียงพอแล้วแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนชีวิตประจำวันเรากำลังดี
happy happy มีความสุขแล้วครับก็คือสองคนนี้ก็ถือว่ามาไกลเกินกว่าที่เราแบบ
ค่ะ คิดไว้
คิดไว้แล้วก็พยายามกันไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคิดว่าสองคนชายคนหญิงคนนี่คือแบบมีความสุขมากๆแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะไม่แต่อนาคตแบบจะมีเปอร์เซ็นต์ว่าแบบคนที่สาม
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เมื่อกี้พี่จุ๋ยใช้คำว่าคิดว่าแปลว่าแบบมันเหมือนยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่หนูก็ไม่รู้ว่าอะเผื่อปุบปับมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะก็ไม่คิดว่ามีไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามียากมากใช่มียากมากๆ
แสดงว่าคุณพ่อต้องเสียสละไหมคะว่าต้องทำหมันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้จะให้คุณพ่อ ต้องเออแบบคุณพ่อต้องทำ
ก็บอกว่าพ่อไปทำหมันพ่อบอกว่าโอ๊ยมีไม่ได้หรอกมียาก <laughs>
เอออ่ะเผื่อขึ้นมา
ไม่ก็คือคุยกับคุณจุ๋ยคุณจุ๋ยก็บอกว่าเออไปทำหมันไหมเผื่อแบบปุบปับรับปุบปับรับโชคอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโหกว่าจะได้พีเจกับเจโพมานี่คุณแม่เขาแบบ สภาพร่างกายเขามันไม่เหมือนไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะเก็บไข่กว่าจะผ่านกระบวนการอะไรมามันโอ้
ยากมาก
ยากมากอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคงยากแต่ว่าถ้าเขาจะให้ไปทำก็
โอกาสธรรมชาติก็จะมีน้อย
ไม่มีปัญหาครับยินดีครับ แต่ถ้าแม่แบบเฮ้ยเผื่อฟุกอยากจะมาอีกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดได้
แต่เขาบอกว่าถ้ามี3คนมันอาจชีวิตอาจจะแบบ พุ่งอาจจะปังยิ่งกว่าเดิมกว่านี้ก็ได้
ใครบอก
พี่ไม่เคยเจอพวกเราเวอร์ชันอยู่บ้านแล้วหัวฟูอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่เจอพวกเราขอบตาดำพี่ไม่เจอพวกที่พวกเราไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยหนูแบบเป็นชุดนอนตั้งแต่เช้า
พี่ไม่เคยเจ อพวกเราเวอร์ชันแบบอาบน้ำตอนบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วพวกเราเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูก เรียกว่า คือจริงๆมีพี่เลี้ยงนะแต่ว่าพี่เลี้ยงคือผู้ช่วยยังไงหน้าที่หลักคือพ่อแม่ในการดูดังนั้นน่ะ24 ชั่วโมงเนี่ยแทบจะให้ลูกทั้งหมดนะยกเว้นมางานอะไรแบบนี้แต่จุ๋ยก็จะเลือกรับงานแล้วเดี๋ยวนี้จุ๋ยก็ไม่ได้รับแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เราเลี้ยงลูกเกือบ 100% ดังนั้นมันใช้เวลาแล้วใช้ความสำคัญ ในเรื่องของเวลาเนี่ยมากๆนะคะรวมถึงทุนทรัพย์เดี๋ยวนี้เลี้ยงเด็กคนนึงมันไม่ใช่ง่ายนะถ้าเราอยากจะมีทุนทรัพย์ไว้สำหรับแบบว่าแบ่งปันให้คนอื่นด้วยแล้วก็ดูแลลูกเราอย่างดีด้วยจุ๋ยคิดว่าเอาที่เราเหมาะสมขนาดครอบครัวที่เรารับไหวดังนั้นตอนนี้4 คนน่ะกำลังดีสำหรับเราเนี่ย
แต่ถ้าคิดเล่นๆคนต่อมาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอันนี้คิดเล่นๆเหมือนกัน
ได้หมดคือจริงๆเรื่องเพศอะสำหรับจุ๋ยอะไม่ติดเลย ไม่ติดอะไรเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงเนี่ยมีความสุขหมดนะคะและถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าบังเอิญมาก็คือยินดีต้อนรับเขาอยู่แล้วแต่แค่ตอนนี้ขนาดครอบครัวเรากำลังพอดีและก็ไม่ได้คิดวางแผนว่าจะเพิ่มไปมากกว่านี้
คนรอบข้างเพื่อนๆเชียร์ไหมคะว่าแบบเออมีคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนรอบข้างจริงๆเลยที่คนนี้เชียร์
ไม่มีมีแต่พี่นี่แหละ คิดเล่นๆเนี่ยคิดเล่นๆ
คนรอบข้างอ่ะไม่มีรู้สึกว่าเราอ่ะพอดีมากชายคนหญิงคนแต่ว่าอาจจะมีบางท่านที่อาจจะแวะเวียนมาตามโซเชียลและเห็นลูกเราที่แบบว่ากำลังแบบจ้ำม่ำน่ารักอะไรเงี้ยก็บอกว่ามีคนนึงเลยอะไรเงี้ยก็มี
แต่อย่างพี่เจนี่ตอนนี้ใกล้จะเข้าโรงเรียนเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมเข้าโรงเรียนหรือยัง
พรุ่งนี
เอาพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
้
พรุ่ง
แล้วเหรอ
นี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว
จริง
แล้ว
ไปด้วยกันไปด้วยกันพรุ่งนี้คือเปิดเทอมวันแรกดีนะที่ไม่ใช่วันนี้เพราะวันนี้รับมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วโรงเรียนบอกว่าตอนแรกโรงเรียนบอกว่าจะเปิดวันที่1ด้วยแต่สุดท้ายมันไปเปิดวันที่2พี่ก็แบบโอเคดีมากเลยเพราะว่าใช่ขอให้แม่ได้รับงานนี้ก่อนเพราะอยากมามากๆ
ก็ เตรียม ใจยังไงบ้างพรุ่งนี้ เตรียมใจยังไงพ่อแม่เตรียมตัวเตรียม
ร้องไห้ร้องไห้
ที่
ใจหรือยัง
ไหมจะคลายยิ่งไหมอ่ะ
หลายคนร้องไห้นะ ไปก่อริมรั้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไว้นะ แล้วมาดูกันว่าพีเจคุณจุ๋ยหรือว่าคุณพุฒใครจะร้องไห้
ใครจะร้องไห้แต่คิดว่านี่ไม่น่าร้อง เพราะว่าโรงเรียนใกล้บ้าน
คิดว่าไม่น่าร้อง ผมนะครับคือ ผมก็ค่อนข้างเซนซิทีฟถ้าเป็นเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้ moment ในตอนที่แบบ
เดี๋ยวหนูจะ
ส่งเขาเข้าไป
ทำการบันทึกให้
แล้วเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เห็นแบบจากหลายๆครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีลูกไม่ร้องแต่ว่าอีพ่ออีแม่โอ้โหร้องไห้กันเป็นเผาเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวรอดู
<laughs> รอดู
แต่เราเตรียม
โรงเรียนใกล้บ้านเป็นอินเตอร์ด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นดาราหลายๆคนก็ชอบแบบส่งลูกไปเป็นอินเตอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยแม่
ก็สำหรั เราก็รู้สึกว่าพี่เจเป็นเด็กที่มีพัฒนาการด้านภาษาดีอะไรเงี้ยพูดได้เร็วแล้วก็ปรึกษาหลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าลูกเหมือนพูดได้เร็วหรือว่าการสื่อสารดีอ่ะก็อาจจะให้ส่งแบบภาษาที่2ภาษาที่3ไปเลยก็เป็นโรงเรียนที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
แต่ทุกคนจะทำใจได้หรอกเพราะว่าขนาดทุกวันนี้จะออกจากบ้านไปทำงานก็คือแทบจะไม่ออกนิดเดียวไปทำงานแล้ว
ก็ต้องไปอะเนาะมันต้องแบบจ่ายค่าเทอมมันต้องมีจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือทุกวันนี้คือทำงานเสร็จปุ๊บก็คือกลับบ้านเลยเราก็ ไปทะเลถลายที่อื่นทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราก็ตัดออกเพราะว่าลูกมันกำลังน่ารักอ่ะแล้วขนาดแค่ออกไปทำงานอ่ะรถติดเรายังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแบบโอ้นั่งเปิดรูปดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยความคิดถึงครับทุกวันนี้ก็
ความตาแป๋ว
ใช่เด็กคือผมเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เห็นเขาอยู่บ้านทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่นั่นหรือแค่อยู่ใกล้ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ติดลูกมาก
ครับ
แล้วเขาก็จะมีการแบ่งเวลาว่าแบบพอคนโตอ่ะเข้านอนเพราะคนโตติดเขาเหมือนกันใช่ป่ะคนโตเข้านอนปุ๊บเขาจะรีบวิ่งไปหยิบแบบคนเล็กมาอุ้มเลยอ่ะพอหนูจะอุ้มก็บอกไม่ได้ไม่ได้เขาจะอุ้มอย่างเดียวเลยแหละคือติดลูกมากค่ะ
ครับ
แต่อย่างพีเจที่เราเตรียมความพร้อมเพราะเราจะไม่เรื่องการไปอยู่โรงเรียนอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะพี่หนุ่มขออีกที
อย่างพีเจเราเตรียมความพร้อมเพราะเราจะไม่เรื่องการที่ไปอยู่โรงเรียนไปอยู่เพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยไปเจอสังค้มที่ต่างจากบ้าน
อ๋อเคยไปแล ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
หนูเคยพาพีเจกันไป playgroup แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขา สามารถดูแลตัวเองได้ เขาบอกคือผู้ปกครองท่านอื่นน่ะจะต้องเข้ากับบุตรหลานใช่ไหมแต่ตัวพีเจบอกว่าป๊าป๊ารอข้างนอกนะเดี๋ยวพีเจเข้าเอง
เขาไม่ให้เข้าเราก็แบบเอางี้เลยเหรอลูกแล้วเขาก็เดินเข้าไปเลยอ่ะแล้วห้องเรียนก็จะมีกระจกอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้ปกครองแบบสามารถยืนดูได้เราก็ไปยืนดูเออเขาพร้อมมากอ่ะผมว่าพรุ่งนี้ลูกไม่ร้องหรอกผมเนี่ยร้อง
คุณพ่อคุณแม่คาดหวังว่าลูกจะกลับมาจากโรงเรียนแล้วเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะ
ใช่ฮะ
จริงๆก็ปลูกฝังไว้นะคะปลูกฝังไว้ว่าเวลากลับมาหรือว่าจริงๆไม่ต้องไปโรงเรียนหรอกเวลาเขาไปใช้ชีวิตแม้แต่ในบ้านเองก็แล้วแต่ก็อยากเขาพ่อเขาก็เริ่มแบบว่าวันนี้หนูมีเรื่องอะไรดีๆที่หนูอยากเล่าให้พ่อฟังหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่หนูรู้สึกไม่ดีไหมเขาก็เริ่มมีคุยกับลูกแล้วค่ะเตรียมความพร้อมเวลาไปเจอข้างนอกก็อยากจะให้เขากลับมาเล่าให้ฟัง
แล้ว moment sweet คุณพ่อคุณแม่มีบ้างไหมคะดูแลลูกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
สวีทอยู่ในทุกวันแต่ว่าก็ในรูปแบบของเราแล้วก็ในรูปแบบที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ต้องแอบสวีทบ้างเพราะว่าถ้าสวีทต่อหน้าลูกอะไรเงี้ยลูกชายเขาก็จะมาแบบนี้อย่าหอมป๊าป๊านะ
ใช
เขาห่วงพ่อมากเขาก็จะบอกมามีออกไปก่อนเลย
ใช่
แล้วเขาก็จะมาแบบอยู่ใกล้ๆป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างจุ๋ยนี่อย่างจุ๋ยเอง plan กลับมาเริ่มทำงานในวงการบ้างยังฮะ
หาค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆงานในวงการบันเทิงอ่ะหนู ถ้าเป็นละครเนี่ยไม่ได้รับเลยแต่ว่าถ้ามางานแบบนี้หรือว่าถ่าย YouTube หรืออะไรเงี้ยที่เราสามารถจัดสรรเวลาได้วันเดียวแล้วก็แบบเสร็จอะไรเงี้ยอันเนี้ยหนูรับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยาวๆแล้วต้องรับผิดชอบมากๆเงี้ยค่ะหนูกลัวว่าหนูอะรับผิดชอบกับกองละครได้ไม่ดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราเรื่องลูกมันสำคัญมันเป็น priority หนึ่ง ดังนั้นหนูก็จะทำธุรกิจส่วนตัวของจุ๋ยเพราะว่าจุ๋ยก็มีสกินแคร์บิวสกินด้วยแล้วก็สามารถที่จะให้น้องๆมาประชุมที่บ้านนัดประชุมที่บ้านเลยคือไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออฟฟิศเนี่ยก็ใกล้บ้านมากๆ5 นาทีถึงคือพยายามตัดอะไรที่เราจะต้องไปไกลๆเพื่อให้ดูแลลูกได้เต็มที่
แล้วที่ผ่านมาละครมีติดต่อแม่มาบ้างไหมคะ
มีมาแต่ว่าโอ้โหมาติดต่อมาตอนที่แบบกำลังจะ plan คนที่สองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หรือติดต่อมาเป็นแบบละครที่ต้องถ่ายกลางคืนละครผีอย่างเงี้ยจุ๋ยก็ไม่เอาเพราะว่าจุ๋ยต้องกลับบ้านไป
แต่ถ้าน้องๆโตกว่านี้ก็อาจจะ กลับมารับงาน
ใช่ค่ะแต่ว่าจุ๋ยว่าตอนนี้เหมือนงานในวงการบันเทิงพวกที่เป็นละครซีรีส์อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วก็คิดว่าโหการที่เราจะเล่นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะจะต้องแบบเหมาะกับเรามากๆอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่าได้มีโอกาสกลับไปเล่นละครอีกหรือเปล่าหรือว่าซีรีส์อีกหรือเปล่า
แสดงว่าไม่ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง หันหลังให้กับวงการบันเทิงไหม
หันหลังให้กับวงการบันเทิงไหม
ไม่ได้หันหลังนะแต่แค่ บางงานที่ไม่สามารถจะรับผิดชอบได้เราก็ตัดที่ตัวเราเองดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรครับเลี้ยงได้เลี้ยงได้
ปล่อย
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ปล่อยไปพุทธเขาทำงานไป
ถ้าคุณพ่อแทนก่อน
หนูก็ทำงานนะเป็นผู้บริหารก็เหนื่อยนะ
อ่า